โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการรู้อย่างนี้รวยไปนานแล้ว กับผมเดีย Idea Trade ครับ
สวัสดีค่ะพบกับอุ้ยนะคะวันนี้ก็จะมีเนื้อหาดีๆอีกแล้วค่ะถ้าใครสนใจก็สามารถจะกดไลค์นะคะเพื่อติดตามในคลิปถัดไปค่ะ
สวัสดีครับเอสครับ
ก็วันนี้กลับมาพบกับเราเช่นเดิม ในตอนที่แล้วสัญญาว่าเราจะพูดถึงเรื่อง Remortgage ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
มันชื่อว่า Reverse Mortgage
อืมคืออะไรคะพี่ reverse mortgage
จริงๆแล้ว Mortgage เนี่ยก็คือเป็นการกู้ซื้ออสังหา กู้ซื้อที่อยู่อาศัย
อือฮึ
ทีนี้แล้วไอ้ Reverse Mortgage คืออะไร ก็ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า ปกติแล้วสมมติเราไม่มีครอบครัว ไม่มีลูกแล้วกัน ไม่มีลูกไม่มีหลาน แล้วไม่มี
ค่ะ
อะไรแล้ว ไม่ต้องการทิ้งมรดกให้ใคร นึกออกไหม
อ่าฮะ
แบบ ไม่รู้สมมติเสียชีวิตไปบ้านหลังนี้จะยกไปให้ใคร มันรู้สึกค่อนข้างเป็นภาระ หรือจะยกให้เป็นสาธารณะนั่นก็คืออีกเรื่องนึงคนใจบุญนั่นคืออีกเรื่องนึงแต่สมมติ ใช้คำว่าอยาก reset ศูนย์
ค่ะ
reset ศูนย์ก็คือเกิดมาจากไม่มีอะไร ก็ตายไปจากโดยไม่มีอะไรแล้วกัน ก็คือให้มันหมดไปในรุ่นของเรา เหมือนอย่างพี่อย่างเงี้ย ก็คือแต่งงานแล้วแต่ไม่มีลูกก็เลยแบบโอเค
อืม
ก็ต้องมาวางแผนชีวิต สิ่งเนี้ยมันเกิดจากการวางแผนชีวิตของตัวเอง แล้วแต่รู้ว่าพอพี่เรียนการเงินมารู้อยู่แล้วว่ามันมี reverse mortgage เนาะ แต่ตอนนั้นจำชื่อไม่ได้ว่าก็คือ remortgage อย่างน้อยคือมี re แหละ แต่ไม่รู้ มันคือ reverse mortgage โอเคไหม ทีนี้ในอเมริกามันมีอยู่แล้ว แต่ในไทยยังมีไม่มาก
ทำไมถึงยังมีไม่มากคะเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้หรือเปล่า
หนึ่งคือคนยังไม่รู้ สองคนไทยก็ยังมีลูกอยู่ นึกออกไหมคนโสดยังน้อย
อ๋อ
ถ้าเกิดสัดส่วนนะ
อืม
ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย คนโสดยังน้อย แต่ตอนนี้คนโสดเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
แสดงว่าในอนาคตแบบเทรนด์นี้อาจจะมาก็ได้
ต้องใช้คำว่า ฟันธงมาแน่
อืม
คือเรื่องหนึ่งคือมันเหมาะกับใครหนึ่งคือ ถ้า คนไม่มีลูก ไม่มีครอบครัว ไม่ได้แต่งงานนะ ใช้คำว่าไม่ได้แต่งงาน ไม่มีลูกเนี่ย ยิ่งแล้วใหญ่เลยก็คือ ต้องรีบวางแผนเลย ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คนเรียกว่าคนไทยก็เริ่มจะเป็นส่วนนั้นแบบ บางคนเด็กวัยรุ่นก็ยังไม่มีแฟน อยู่เป็นโสดไป บางคนแต่งงานแล้วก็จะไม่มีลูกเนี่ย เพื่อนๆที่หลายๆคนก็แต่งงานแล้วก็ไม่มีลูกเช่นกัน
ค่ะ
มาดูตัวอย่าง อันนี้ไปสืบไปเสาะแสวงหามาจนได้ อันนี้ตั้งหมายถึงนานมาแล้วนะ ที่มันมีออมสินทำมาครับ
อืม
ออมสินเนี่ยคือสินเชื่อผู้อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ เห็นไหม
อ่าฮะ
ตั้งชื่อว่าคือ reverse mortgage เขาบอกว่าอะไรอธิบายอย่างนี้คือเกษียณสำราญนะใช่ตามที่พี่บอกเลยเกษียณสำราญลูกก็ใช่อะไรก็ใช่ก็คือมีบ้านอยู่แล้วเหมือนที่พี่บอกไปคราวที่แล้ว
อืม
แล้วก็มีเงินใช้เปลี่ยนบ้านเป็นเงินอันนี้อาจจะแบบเฮ้ยมีบ้านอยู่แต่แบบเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินอ่ะก็เปลี่ยนเป็นเงินได้ วงเงินกู้สูงสุดอ่ะตอนนี้เขายังให้10 ล้านอยู่อ่ะ10 ล้านให้งวดแรกก็คือ 10% ของวงเงินกู้ โอเคไหม แล้วก็เขาก็จะเอาเงินเข้าทุกเดือนทุกเดือนให้
อือฮึ
25% สมมติ
อา
บ้าน10 ล้านอ่ะคิดเดี๋ยวคิดกันง่ายๆอ่ะทำตัวอย่างให้ดู ทำตัวอย่างให้ มันก็ถือเป็นการกู้นะเพราะว่าเป็นการ reset เอาบ้านไปเปลี่ยนเป็นเงินถูกไหม นะครับ
อืม
แล้วก็สมมติบ้าน10 ล้านอ่ะ
บ้าน10 ล้านนี่คือแบบแบงก์ก็ต้องมาเป็นคนประเมินราคาบ้านใช่ไหมคะ
ถูกบ้านต้องเป็นคนประเมินไม่ใช่แบบต้องเป็นบ้านที่เรามีอยู่แล้วแล้วก็เป็นบ้านที่เขาประเมินว่าเฮ้ยเนี่ยหลังเนี่ย10 ล้าน
อ๋อ
โอเคไหมตอนนี้ยัง10อยู่แต่พี่ว่าในอนาคตอาจจะ15 20อะไรก็ว่าไป
เพิ่มขึ้น
งวดแรกเขาให้1 ล้านก็แปลว่าร้อยพันหมื่นแสนล้านแปลว่าเราเหลือเท่าไหร่9 ล้านถูกไหม
ค่ะใช่
อ่ะลบอันนี้ แล้วเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าให้สูงสุดกี่ปี เงินเข้าทุกเดือนสูงสุด25 ปีก็เอาอันเนี้ยเอา9 ล้านเนี่ย
มา
มาหารเท่าไหร่ หาร
25
25 ปี
อือฮึ
คูณ12ก็เดือนละประมาณ 30,000
30,000 ไปอีก 25 ปี
อาจจะไม่ถึง อาจจะไม่ถึงอาจจะสัก
อืม
20,000 แล้วกันอาจจะสัก 20,000 ไปเรื่อยๆ25
ค่ะ
ปีอย่างเงี้ยครับคำถาม แล้วถ้าเกิดเราเสียชีวิตก่อนล่ะเนี่ยเขาจะบอกว่าวงเงินสูงสุดเท่านี้นะดอกรับเงิน 10% นั้นตามที่บอกไปเมื่อกี้มีบ้านอยู่กับเขา
อืม
ถ้าเกิดเราเสียชีวิตก่อนเสียคู่ล่ะ เนี่ยเฮ้ยคนนึงตายแล้วก็เพราะเราเอาเข้าไปตอนสมมติเราเอาเข้าไป60ใช่ไหมเราเข้าไป60
ค่ะ
เราก็น่าจะถึง85เนาะถูกไหมเนี่ยเขาถึงบอก85อะไรเงี้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเสียชีวิตก่อนเขาก็จะพยายามไปสืบให้นะว่ามรดกเนี้ยส่วนที่เหลือเนี่ยให้ใคร เงินที่เหลือเนี่ยจะให้ใคร
อ๋อ จะเป็นหลานจะเป็นแบบญาติใกล้ชิดอะไรแบบนั้น
ใช่เขาก็ไปสืบแต่อย่างน้อยเงินอาจจะเหลือไม่เยอะแล้วเขาก็ไปสืบให้แล้วก็ทำให้ตามกฎหมายประมาณนี้
อืม
ครับ อันนี้คือสำหรับคนที่มีบ้านอยากอยู่หลังเดิมโอเคไหมอ่ะคำถามส่วนนี้มีคำถามไหมน้องอุ้ยน้องเอสมีคำถามไหมครับ
อืมแล้วแบบการที่เราเอาบ้านของเราอะ ไปเขาเรียกว่าไป remortgage แบบเนี้ย reverse mortgage เนาะคือมันมีข้อดีอันนี้ไอ้อุ้ยเข้าใจถูกไหมก็คือแบบมีข้อดีคือเราก็มีเงินเดือนที่จะแบบมาใช้ในช่วงที่เราเกษียณจนแบบไปตลอดชีวิต ใช่ไหมคะโดยที่แบบบ้านของเราเนี่ยเป็นแบบเป็นตัวค้ำประกัน
ใช่ครับใช่ครับ ถูกแล้วยังอยู่หลังเดิมไม่ต้องย้ายไม่ใช่แบบเฮ้ยเอาบ้านไปตึ๊งแล้วต้อง ออกไปอะไรอย่างงี้ไม่ใช่อย่างงั้น
อา คือเราก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็ใช้เงินไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบโอเคเราจบไปแล้ว
ครับ ถูก ถูก
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าไม่มีคนมารับ ไม่มีคนมารับต่อแบงก์ก็จะเอาบ้านนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ถ้าไม่มีคนมารับต่อเขาก็จะเอาเงินบางส่วนเนี่ยอาจจะเป็นไปบริจาคหรือใดๆนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดจบกระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เขาก็จะ renovate บ้านแล้วก็ขายทอดตลาด
อ๋อ โอเค
อืม
พอเข้าใจ
คำถามคือ พี่เดียแล้วถ้าเกิดหนูไม่ตายตอน85ล่ะ
<chuckles> อะ100อยู่ถึง100เลยค่ะ
อา อย่าลืมนะบ้านมันขึ้นมาเราต้องอยู่หลังเนี้ย25ปี ถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
บ้านมันจะมูลค่าขึ้นไหม
ก็ต้องขึ้นไปตามเวลาอยู่แล้ว
ถูกต้องก็คิดดูดิมันประเมินเมื่อ25ปีที่แล้วหลังนี้ได้10ล้านผ่านมา25ปีแล้วหลังเนี้ยก็ควรจะเป็นสัก15ล้าน30 ล้านอะไรก็ว่ากันไป
อืม ซึ่งแบงก์เขาก็ต้องมีการประเมินแบบณปีปัจจุบันใช่ไหมคะ
ไม่ ถูกเขาก็จะประเมินใหม่ว่าโอเคตอนนี้คุณอายุ85แล้วโอเคบ้านหลังนี้ประเมินใหม่ได้20ล้านนะโอเค
อืม ก็ ให้เราต่อ
ให้เราต่อ
อ๋อ
โอเคไหม
อืม
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
อันนั้นแปลว่าเรายังอยู่หลังเดิมไปได้เรื่อยๆอือฮึ
อืม
ครับ
คือพี่เมื่อกี้ตอนต้นรายการพี่บอกว่าแบบที่อเมริกาเขานิยมทำกันเหรอคะ
ใช่ครับมันมีบริการนี้อยู่แล้วไม่งั้นอยู่ดีๆประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศแรกที่ เดี๋ยวพี่ search ให้ประเทศไทยไม่ใช่แบบเฮ้ยนั่งสมาธิเป็นเมืองพุทธนั่งสมาธิแล้วเฮ้ยคิดบริการนี้ได้ไม่ใช่แนวนั้น ไม่ใช่ๆ มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วอ๋อนี่ตอนนี้มีธนาคารอาคารสงเคราะห์ด้วยโอเคไหม
โอ้มีหลายที่เลยเนาะ
เริ่มมาแล้วเมื่อเริ่มมาแล้วเออแสนสิริก็เริ่มทำแล้วว่าทำคอนเทนต์แล้วเฮ้ย
อืม
Remortgage คืออะไรเห็นไหม
อืม
มีข้อเสียด้วยมีข้อเสียด้วยคืออะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูได้ค่าธรรมเนียมสูงค่าใช้จ่ายในการร่วมประกันต้องมีประกันอยู่แล้วนะครับดอกเบี้ยต้องมีดอกเบี้ยมันเหมาะกับคนที่1คือเงินใกล้จะหมดแล้วไม่ต้องไป มันเหมาะเลย 1คือคน
ไม่ต้องไปกู้
ไม่ต้องไปกู้ถูกไหม2คือไม่มีลูกไม่มีหลานไม่ต้องทำมรดกไม่ต้องแบบเฮ้ยเอาทนไปจ้างทนายไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องมีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ต้องมีภาระอืม
ใช่ๆ
มันก็เป็นข้อดีนะคะพี่จริงๆแล้วอะ
เนี่ยๆ อืมใช่ ถูกเนี่ยมันมีอยู่แล้วที่อเมริกามันมีอยู่แล้ว
อืม
Federal Trade อย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วว่าเฮ้ย Reverse Mortgage เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับมีไกด์ด้วย
อา
Reverse Mortgage Guide อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกหมดเลยว่ามันคืออะไรยังไง อืม เนี่ยเพราะอะไรเราต้องมา Reverse Mortgage เงี้ยก็มี นะครับ เขาถึงบอกว่ามันไม่ใช่แบบเฮ้ยเรานั่งสมาธิแล้วมันเกิดบริการนี้เห็นไหมเขามี
อืม
reverse mortgage calculator ด้วยนะครับเฮ้ยต่างประเทศเขามีขั้นกว่า
อ๋อมีการคำนวณอืม
ใช่ๆมีการคำนวณว่าเฮ้ยจะคำนวณราคายังไงเนี่ยใส่ไปได้เลยเฮ้ยอ๋อโอเคเฮ้ยดีมากเลยบอกว่าบ้านอยู่ตรงไหน value บ้านเท่าไร แล้วก็
อ๋อ
outstanding เป็นยังไงเงินเหลือเงินที่เรายังเหลืออยู่เท่าไรอย่างเงี้ยเฮ้ยดีๆเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยนะครับ
อืม ก็ดีนะคะแบบทำให้
เนี่ยเขาก็จะบอกเลย
คือคนที่แบบอายุแบบสูงอายุแล้วแบบไม่ติดหนี้อะ
ถูก เนี่ยแล้วก็บอกมีทั้งแบบ
อืม
upfront cash ก็คือได้ก้อนแรกมาก่อนเท่าไรถูกไหมแล้วแต่ละเดือนได้เท่าไร line of credit อะไรเงี้ย monthly advance อะไรยังไงเห็นไหมพี่ว่ามันมีค่าธรรมเนียม cost เห็นไหมคือถึงบอกว่าต่างประเทศมีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้น้องเอสมีคำถามไหมสำหรับส่วนนี้
ผมกำลังคิดว่าระหว่างการทำ reverse mortgage กับขายไปเลย อันไหนมันจะ ทิศทางดีกว่าแต่ว่าถ้าขายไปเลยมันก็ต้องไปเช่าอยู่
ถูก
เช่าต่อ
ใช่
มันก็จะวุ่นวายเหมือนกัน
คือถ้าเกิดขายเลยคือเนื่องจากถามพ่อแม่เอสหรือถามใครก็ได้ว่าคือบางทีผู้สูงอายุไม่ได้อยากย้ายที่อยู่ แล้วย้ายที่อยู่ตอนนี้อายุ60ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องไปเจอสังคมใหม่ถูกไหมการย้ายบ้านตอนนี้มีเฮ้ยมีเพื่อนบ้านคอยดูแลรู้จักซี้กันทำกับข้าวมาให้นั่นนี่นู่นรู้จักซี้กันแล้ว
จริงค่ะ คุ้นกับที่อยู่แล้วอะเนาะ
ถ้าย้าย ไปที่อยู่ใหม่เป็นไงต้องไปเริ่มกระบวนการใหม่บางทีเพื่อนบ้านดีมั่งไม่ดีมั่งต่างๆนานา
อืม
ไม่รู้ใจกันบ้างเดี๋ยวทะเลาะกันนั่นนี่นู่น
ใช่
อันนี้คือเรื่องแรกแล้ว เรื่องที่สองคือ ค่าใช้จ่ายในการขนย้ายจาก A ไป B
อืม
ถูกไหมมันมี cost ที่เรียกว่าแอบแฝงค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับพี่ก็เลยแบบเฮ้ย ถ้าในเมื่อจะขายและอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดทำเลดีทุกอย่างดี อีก25ปีราคาต้องขึ้น
ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่ว่าอยู่ที่เดิมแล้วก็ให้มันหมดไปเลยดีกว่า
ใช่ อันนี้มันก็ถ้าพูดแบบ เหมือนพูดเล่นๆก็เหมือนกับเป็นการขายเอาไว้ก่อนขายแบบแล้วแบงก์ก็ค่อยๆให้เราไปเรื่อยๆใช่ขายล่วงหน้า
ถูกขาย ขายล่วงหน้า ถูกใช่ ใช่ๆๆแล้วก็เราได้เป็นเจ้าหนี้แบงก์เราถือว่าเฮ้ยแบงก์มึงต้องจ่ายกูทุกเดือนนะ <chuckles>
ใช่
นึกออกเปล่า
เราไม่ต้องไปติดหนี้
reverse กัน ถูกๆแต่จริงๆเราเป็นหนี้เขา <chuckles> ถูกไหม
<chuckles>
<chuckles> ประมาณนั้นประมาณนั้นอา
อาแล้วก็คำถามสุดท้ายถามพี่เดียนิดหนึ่งเมื่ออันนี้เราพูดถึงตัวบ้านแล้วถ้าแบบอยู่คอนโดล่ะทำได้ไหม
อืม คอนโดก็ได้ครับได้ทุกอย่างที่เป็นนี่ไงสำหรับที่อยู่อาศัยเลยเขาใช้คำว่าสำหรับที่อยู่อาศัย
อ๋อ
อืม เห็นไหมไม่ใช่เป็นบ้านเสมออะไรก็ได้มีวงเงินกู้สูงสุดตอนนี้10ล้านอย่าเอา20ล้านไปแล้วกัน <chuckles> แต่ก็ไม่เป็นไรบ้าน20ล้านเรากู้10ล้านเราแค่กู้10ล้านไม่ผิด
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแล้วเดี๋ยวพออีก25ปีเราก็เป็นไงกู้อีก10ล้านก็ไม่ผิดอือฮึ ประมาณนี้แบงค์ยิ่งชอบเพราะว่าสินทรัพย์เราเป็นไงโอ้บ้าน20ล้านกู้แค่10ล้านแบงค์โอเค
ใช่เขาก็ให้เราง่ายเลย
ถูกถูกถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเสริมข้อมูลให้หน่อยหนึ่งครับ
ได้
ก็คือตัว reverse mortgage เนี่ยครับเริ่มต้นจริงๆอ่ะเริ่มต้นที่อเมริกาเมื่อปี 2531ใช่36 ปีแล้วครับแล้วก็คือจุดประสงค์เนี่ยคือรัฐบาลเนี่ยเขาเห็นว่าคนสูงอายุเนี่ยมีจำนวนมาก
ถูก อืม อา
ในการครอบครองที่อยู่อาศัยเขาก็เลยบอกว่าจะช่วยเหลือผู้สูงอายุยังไงให้
ค่ะ
คนแบบไม่มีรายได้มามีเงินใช้จ่ายเพื่อเลี้ยงชีพจนกว่าจะจากโลกนี้ไป
อืม โอ้
อือฮึ
ประมาณนั้น
เป็นไอเดียที่ดีเนาะอืม
จุดประสงค์ ประมาณ
ขอบคุณน้องเอสโหข้อมูลแน่นกว่าพี่อีกนะครับเป๊ะด้วยครับเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของ reverse mortgage เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วว่า <coughs> ตอนนี้ตั้งชื่อเลยว่า เกษียณยังไงให้สำราญเกษียณสำราญเกษียณสุขหรือแก่แบบรวยๆเรียกว่าสูงวัยแบบรวยๆสูงวัยแบบสบายอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้
ค่ะ ใช่
อืมดีไหม
ดีอะค่ะ
เดี๋ยวในตอนหน้า พี่มี อันนึงที่ advance กว่า reverse mortgage อีก
อืม
แต่อันนั้นเกริ่นก่อนคือต้องมีตังค์
ต้องมีตังค์อืม
สมม ติมีตังค์สัก อ่ะใบ้ให้ก่อนเป็นตัวเลขหนึ่งกลมๆยังไม่บอกเท่าไหร่หลัก10ล้าน
อืม
แต่จะคล้ายๆกับคอนเซ็ปต์จะคล้ายๆกับบ้านพักคนชรา แต่เป็นบ้านพักคนชราสมัยใหม่ ที่มีเงินประมาณเกิน10ล้านนะอ่ะหลัก10ล้าน มีคุณหมออยู่มีพยาบาลอยู่ มีข้าวให้กินฟรี1มื้อ สมมุติกินเป็นมื้อบรันช์เนาะแบบมื้อบรันช์สัก10โมงลงไปกินข้าว มีประกันชีวิตให้แปลว่าปีนึงเจ็บป่วยได้เลยประมาณ หลัก10ล้านเช่นเดียวกัน
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือถ้ามีตัวเลข xx บาทxx คือ xx 10ล้านเนาะสมมติมีสมมติ xx 10ล้านแปลว่าสักประมาณ20ล้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ xx ไว้ก่อน xx 10ล้าน แล้วไปให้เขาตุ้ม แปลว่าสามารถเกษียณได้แบบสบายใจ ป่วย ก็มีประกันดูแลไม่ว่าจะป่วยหนักขนาดไหนประกันก็ดูแล มีเพื่อนๆที่เป็น ผู้สูงอายุด้วยกัน สมมติไม่มีตังค์เลยมีตังค์แค่ xx 10ล้านนั้นจบแล้วหมดแล้ว ก็มีข้าวให้กินหนึ่งมื้อก็เป็นการกินแบบ เรียกว่าอะไรนะif อะไรนะ if
IF เหรอ
IF
IF ครับ IF ทำ
ที่
IF
ที่ชอบเรียกว่า if
แล้วมื้อที่เหลือจะทำยังไง
ฮะ
มื้อที่เหลือจะทำยังไง
ก็ IF ไงก็กินมื้อเดียวกินมื้อเดียวเหมือนพระฉัน10โมง <chuckles> อันนี้ก็กิน10 โมง
อ๋อ
แต่ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเจ็บป่วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอบหน้า แต่ถ้าเกิดแบบเฮ้ยไม่ต้องการบริการดีขนาดนี้ เดี๋ยวก็มีต่ออีกไปที่ต่างจังหวัดมีที่กระบี่ เป็นเกี่ยวกับแบบโรงพยาบาลมีคุณหมอมีพยาบาลดูแลเดือนนึงประมาณเดือนละแสน
อืม
เดือนละแสน200,000ปีนึงก็2 ล้านอะไรอย่างเงี้ย2 ล้าน2
ค่ะ อืม อืม
ล้าน10 ปีอยู่กี่ปีอะไรเงี้ยว่ากันไปอันนั้นแต่มาสำหรับคนมีตังค์ต้องวางแผน เพราะตอนที่แล้วเราบอกไปแล้วว่าเฮ้ยเราอยากเกษียณเราต้องวางแผนยังไงนี่ไงมาทำวางแผนเกษียณกันว่าเฮ้ย ถ้าอยากเกษียณสุขๆเฮ้ยสวยๆต้องทำยังไงประมาณนี้ดีกว่านะครับ โอเคอ่ะตอนนี้มีคำถามไหมเอ่ย ไม่มีโอเค
ไม่มี
ค่ะ
อ่ะงั้นประมาณนี้งั้นขอบคุณน้องเอสและน้องอุ้ยมากเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า
หรือท่านผู้ชมอยากจะมาแชร์การเกษียณอะไรยังไงแชร์ได้เลยนะครับแชร์กันได้
คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ
คอมเมนต์กันนะครับคอมเมนต์กัน โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ